สวัสดีจ้าพี่น้อง
เตรียมตัวเดินทางนะครับ
เจอกันเตางอยสกลนครเตางอย
เจอกันเตางอยด้วยครับเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆไปให้กำลังแรงใจที่มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับเด้อ
เรื่องนี้ ครั้งแรกไหมนี่
ฮะ
ครั้งแรกบ่ที่มาเตางอย น่าจะครั้งแรกเนาะ
หลายครั้งอยู่ดิ
บ่
มื้อน่ะไปเบิ่งลุงพลได้เมียดิลุงพลป้าแตนดังๆแต่ก่อนนั่น <laughs> คนหลายหลายวะก่อนไปเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเว้ย
ลุงพลป้าแตนบ่
แต่ว่าสาวหน่อยมะ สาวหน่อยครั้งแรกแต่ว่าเคยรักอีแม่ไปเบิ่งสาวหน่อยอยู่ตอนนั้น บอกว่าไปงานวันเกิดหมู่
เออจำได้อยู่อันนี้ มันเกิดบัวมันเกิดบัว
ครั้งแรกที่จะไปเล่น
ไปกันเด้อไปไส ไปวันเกิดหมู่
อยู่ไส
ไปสอดแจ้ง
วันน้องค่า
ไปนอนข่าเด้อแม่เด้อไปนอนเฮือนหมู่พุ่น
ที่ได้ออกเดินทางกันแล้วพี่น้อง
วันที่6พุ่นละลูกเป็นสีมา
ออกเดินทางเพิ่นกสิไปกับรถบัสก่อนเพราะว่าบ่อยากให้อาเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็
จะได้มานอนแล้ว
ด้วยมาจังไหนมันก็สิยุ่งอยู่แล้วก็เลยสิได้มาซอยมาเฮ็ดกันนี่ อันนี้พ่อปอกับซุมนลินเนี่ยก็พากันไปเอาเต็นท์เอาหยังมาไว้แล้ว อันนี้คือบางส่วน
มื้ออื่นจะไปเอามาอีกแม่นบ่
แมน
มื้ออื่นจะสิ
มื้ออื่นนี่ไปเอาเต็นท์เอาถ้วยเอาซ้ำเอาซ้อนอีหยังหลายๆอย่าง
มื้ออื่นนี่จะสิเลี้ยงซุมเพิ่น มื้ออื่นจะสิเลี้ยง อัน
พ่อปอว่าจักสิเลี้ยงบ่เลี้ยงแล้วมองเก็บอันลังก็หูแล้วเนาะเออ
เลี้ยง ว่าคุณอย่าล็อกจังไรสั่นเนาะ
บอกโอ้คุณย่าลอกเบอร์ซิด
พ่อปอว่ารออยู่แค่เปิดชีวิตก็เปลี่ยน
<laughs> แค่เปิดฟ้าบ่
เออแค่เปิดชีวิตก็เปลี่ยนสดใสเลยเปิดฟ้าออก
เออ <laughs>
เงาหัวเนาะ เดี๋ยวกระดื้อมืองานกับเตรียมที่รถมันมือความสุข
มืองานกะช่วงเช้ากะอาจจะเฮ็ดแต่ช่วงแลงกะปลดปล่อย ช่วงแลง
โอ้ยเจ้าก็ปล่อยตัว
เป็นหยัง ไม่ได้เสียจังไหนไม่เสียดอก
เอากดลงค่อยๆ
มันไม่ได้เสียละแม่ตอนคนแม่เกิดมันก็เปิดได้อยู่เลย
มันบ่แม่นเด้สิไปกดเอาขึ้นลูกบิดมันขาดเบิดเดือยมัน
อันแล้วเข้าไปแล้วเกือบเปิดออกมาบ่ได้เนาะ ขึ้นนี่แม่นี่แม่แต่ว่าก็หมุนขึ้นมันเปิดได้อยู่ดิ
มันเป็นอีหยัง
ยาเฮ็ด ใหญ่ขาด
อ๋อเดือยจะขาด
ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่อีก
คันเปลี่ยนก็สิบ่ได้เปลี่ยนทั้งประตูเลยบ่ไปหรือว่าจังไดเปลี่ยน
เปลี่ยนแต่อันนั้นมัน
อ๋อซื้อแต่ตัวล็อก
ลูกบิดมันนั่นแหละ
ลูกบิดของน้องมานะเดือยมันใกล้จะขาดเลยพี่น้อง คุณย่าทำความสะอาดดูหลาย เปิดเข้าเปิดออกดูหลาย
มันเอาลงไปเลยฮะไม่ทับใจเลยมันจะยกขึ้น
ฮะ
เดี๋ยวจะใต้มันขาดแล้วมันจะยก
แม่มันยกขึ้น แล้วเข้าไปแล้วเกือบเปิดออกมาบ่ได้ดอก
<laughs>
สองกล่องก็ดู
ซ่อมคองแล้วพี่น้อง ต้องไปอันนั้นนะครับ
อ๋อคือตีตีเป็นสีแคบ
เอากันยังว่ามันยาวมันต้องอันเอาคอขึ้นแต่ว่าคอน่าจะพอดีแล้ว
มันยาวมันโอดแคบ นี่ไม่ต้องข้างล่างนี่ก็
ต้องตัวเจ็บเหมือนกันมันเป็นที่ตัวทำตัวเองที่
ข้างล่างนี่ไม่ได้แคบ
แสดงแต่จะไม่เกิดมันขาด
ยังไม่ได้อันนี้อยู่ยังไม่ได้อันใส่ไม้ใส่หยังไอ้แค่ว่าต้องไปหารูปมาใส่นี่ ตรงข้าง สีงามพอดีแค่นั้น
นี่แม่เราว่าต้องเอาสั้นของคุณ ถ้าผู้เบิ่งเนี่ย
เบิ่งยัง
ขอบคุณแม่เพชรจีขอบคุณแม่แม่บางพลัง
ไป นี่ เนาะ
โอเค
ขอบคุณแม่บ้านพลังรัก แม่บ้านเจ็ดจีเนาะพี่น้อง นำมวล ขอบคุณแม่ๆที่ support ลูกไส้
มันเสียวคู่เบิ่งไว้
ส่วนน้ำเปล่ากะ สั่งแล้วพี่น้อง
เขาจะส่งตัวแรกหนึ่งนำเปล่า
อุ้ยเกิดเป็นกระสุน
แต่ว่าน้ำแข็งยังไม่มีสปอนเซอร์นะน้ำแข็ง <laughs> เผื่อแม่ๆท่านไหนอยากเป็นสปอนเซอร์ น้ำแข็งพี่น้อง
นี่กำลังอย่างแนวติ่ง
หลังเพิ่นแกะของขวัญเมื่อคืนนี่ แม่ฮักโคราชว่ะ
ใช่
แม่นบอกเมื่อคืนนี่ ฝากอีหยังให้คุณปู่ก่อน ฝากเสือคุณปู่บ่ เอาคุณปู่มาเบิ่ง
เสือสีแดง
สีแดง อันนี้ของคุณย่าบ่คุณยายใส่ได้ปะเนาะ
สีแดง ขอบคุณมากมากครับ
นี่ หลายอยู่ได้เสือปูนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนั่นบ่มักใส่เพิ่นมักของเพิ่นจังซี่สไตล์จังซี่
ก็สีเนี่ยมีอย่างเนี้ยคือต้นสายสะอ่อนโคมไฟ
เออสะอ่อนเบิดนี่เลย
เนี่ยเปิดสะอ่อนไปมันก็แน่กลุ่มแต่ว่ามันสะอ่อนอยู่ดี
อันนี้แม่ฮักโคราชฝากให้คุณย่าแต่ไม่รู้คุณย่าจะใส่ได้ไหม
ขอบคุณด้วยค่ะเด้อแต่ว่าคุณย่าใส่ได้ดอกเพราะว่าคุณแม่คือสิเบิ่งใส่คุณย่าล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง
ได้บ่
ก็ได้แล้ว เพราะย่า100 โลก็สิ100 โลอยู่
ยาสิติดตะพุง ส่วงพุงส่วงเอวแต่ว่าขานั่นได้อยู่
ออกพุง ย่าพุงลงน่ะเป็นเบาหวานขาลีบพุงไง
เอาเนี่ยเอาแต่พาไปนั่งอยู่ข้างเดียว
แม่ก็ว่าจะเอาทั้งเดียว
อันนั้นต้องเอาโซฟามาไว้ก่อน
แม่ มันโซฟามา
ถ้าแต่โซฟามาตั้งตรงนี้ก่อน
แม่โซฟาจะไปไว้
เนี่ย ประมาณเขานั่งอยู่
ก็นั่งเถอะค่ะมนต์ก็นั่งเถอะ
มืออื่น
นั่งคุยหนังมาพี่
จะเป็นค่าจบเก็บ
แล้วก็ยังเก็บ เอาปูเจ้าไปอาบน้ำ
ไปก็ได้สั่น
ไปเฮากะ
ว่ากันเลย
สิได้เดินทาง
ที่หก รวยปัง ที่หกว่านอนนี่
แค่จะสิได้ไปฮับน้อง เย็นวันที่5เย็นวันที่5พี่น้อง จะสิได้มาจัดเตรียมน้ำนี่น้ำซอยอาปู แลนซื้อของแลนจัดนั่นจัดนี่ซอยอาปู
สตรอ
ก็มาถ่ายใกล้ๆเด้
บ่ลงหยังดอกหญ้าลงแต่สตอ
สตอรี่สตอ
ไปแล้วเด้อ
ไป เอา เดินทางไปที่เตางอย
สู่การสู่งานอีก
กลับโรงงาน เหมือนเดิม
เด้อ
อะไรที่เต้นนึงเต้นนึงเต้นนึง
เอาจักเต้น
อ่ะ
อันนั้นหนึ่งเต้นสองสามสี่สี่เต้น
หาเต้น
หาเต้น
ตรงนี้สามเต้น
เราอยากนี่ไปปาม ลูกเอ๋อ น้องที่แรกชวนน้องปามน้องปามว่าบ่ไปบ่มีมัวว่าสั่น แค่ก็เลยไปส่วนกาย ส่วนน้องกายไปนำ
ตัวมันไปได้น่ะนะ
ฮะ
ไปบ่ละว่า
ไป
น่ะเขาบอกว่ามันขาดนั่งรถที่ขาดละว่า
นี่วะ บ่มีหมู่เพิ่นน่ะ ก็เลยส่วนกาย
ไปเบิ่งหมอลำบ่
ไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำแล้วไปส่งซื่อๆ ไปเบิ่งหมอลำ
ไปส่ง เอาวะ
แต่จะกับข้าวอยู่แต่สั่น เก่งขึ้นจังมาเนาะ โอเค เปิด
ยัง
นี่ยังพอ
สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้ก็ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
เป็นยัง